มีคนเอาน้องหมามาทิ้งนะคะ ตัวเล็กห้าตัว แม่ก็เลย คลุกข้าวใส่ถาดมา มาตั้งให้กิน จะทันกับเจ้าดำไหมเนี่ย เด็กๆกินกันแล้วนะคะ แล้วก็พากันเดินเล่น แต่น้องตัวนี้ผอมมาก ไม่ลูก โอ้ทำไมน่าเอ็นดูอย่างนี้ โอ้ โอ้โห เห็บไอ้นั่นตัวเห่าตัวอะไรเต็มไปหมดเลย ให้ลูกหือ โธ่ ดำให้น้องกินต่อเร็ว เออ อ่ะกินกินกิน นี่กันเนาะ ให้แบ่งให้กินต่างหากเลยนะคะดำน่ะ แต่คือแบบ ภาษาเขาอะ ตัวน้อยหนึ่ง ยังเล็กๆทั้งนั้นเลยค่ะ ห้าตัวพี่น้อง เดินกันฝักไขว่ เอ้ย โถ ให้น้องกินมั่งแต่กินคนเดียวเลย ตัวนิดเดียว คลุกอาหารเม็ดกับข้าวแล้วก็ไอ เนื้อปลาต้มอะค่ะน้องไม่ใช่ต้มปลาเนื้อปลานึ่ง ถูกใจคุณชายดำขึ้นมาวันนี้ แต่ว่าอยู่ตรงนี้ปลอดภัยอะนะคะ เรื่องรถเรื่องอะไรเนี่ยคือไม่ต้องกลัวว่าน้องจะโดนรถเหยียบ แล้วก็ ตรงนี้คือไม่มันเป็นจุดที่ไม่พลุกพล่านนะคะ เพราะว่าอยู่กับอยู่ตรง เมรุเผาศพ แล้วก็ตรงนี้ก็ ที่เจ้าดำอยู่อะค่ะ ก็คือศาลาที่ สวดศพเนาะ เด็กๆก็ค่อนข้างปลอดภัยค่ะ แม่ก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้เขาอยู่ค่ะ ก็คือทุกวันแหละเนาะวันละครั้งวันละมื้อที่แม่จะเอามาให้พวกเขา เนี่ยก็คือมื้อเช้า <laughs> แล้วก็มีน้องเหมียวมานั่งคอยอยู่ไกลๆ <laughs> อะไรลูก อ๋อแม่ลืมบอกไปนะคะ เด็กวัด เออเด็กวัดอ่ะอ่าน้องหมาที่ว่า เจ็ดชีวิตวันก่อนนะคะ ที่ว่ามีคนเอามาทิ้งเอาไว้ตรง ตรงนั้นอะตรงบัวที่เขาเก็บกระดูกอะค่ะ ถ้าว่า เอฟ ซี ได้ชมคลิปเก่าๆเนาะ น้องอะได้ตามไปอยู่ที่กุฏิเณร แล้วก็มีคนเอาไปเลี้ยงทั้งหมดสี่ตัว ก็เหลืออยู่แค่สามตัวค่ะ ที่ยังอาศัยอยู่ที่วัด ส่วนนั้นก็ได้ไปอยู่มีบ้าน ก็นับว่าเป็นความโชคดีของเด็กๆอะนะคะ ก็เหลือนางดำนี่แหละ <laughs> ไม่มีใครเอาไปใช่ไหมดำ ดำ กินใหญ่เลยถูกใจ คงจะเบื่ออาหารเม็ด <laughs> ดูไปนอนอาบแดดกัน โอ้ยเอ็นดู ชุดเนี้ยน่าเอ็นดูกว่าชุดชุดก่อนนะคะ ชุดก่อนนะคือยังโตแล้วไง อายุประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วชุดก่อนน่ะ แต่ชุดนี้ยังเล็กมาก นี่แหละค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้อาหารเม็ดที่บ้านแม่อ้อยเปลืองก็เพราะมันแบบนี้ค่ะ ไหนจะหมาในวัด ไหนจะหมารายทาง ไหนจะหมาจงบ่อกุ้ง มันก็เลย ไหนจะน้องแมววัดอีก เลยทำให้อาหารเม็ดอะค่อนข้างเปลืองมาก เนาะ ดำเนาะ เอาสิคะ ดำมาแล้วครับ <laughs> แม่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ